เอาละครับผมผมจะมาเล่น Forsaken นะครับผม อี พี สาม รอบนี้ผมจะมาเล่นตัวสุ่มนะครับ สุ่มอะไรครับ สุ่มตัวละครที่กูจะเล่น Survival นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มเลยครับ ตัวแรก โอ้ยเหี้ย เอาละผมผมจะมาสุ่มเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง โอ้เสียงมึงโหลด ผมจะได้เล่นเป็น อีเลียสนะครับ โอ้ตัว support ที่ใครๆก็รักนะครับ เป้าหมายของผมก็คือ ผมต้องเล่นตัวทุกตัวให้หมดก่อน และถ้าผมตายผมจะปิดคลิปหนีนะครับ โอเคครับผม รอนี้รอห้องนะผม ผมจะตัดไปเลยครับผม
Want a gummy bear? Bigger. Want a gummy bear? Bigger. Want a gummy bear?
ตานี้ผมเจอเจสันนะครับ โอเค อ่า ผมเล่นอีเลียนนะครับ อย่าลืมนะครับว่าผมส่งไปแล้ว ผมก็ต้องเล่นตัวนั้นเลยนะครับ ถึงแม้ผมไม่ค่อยอยากเล่นก็ตาม โอเค เดี๋ยวผมขอซ่อมไฟก่อนนะครับ มันมีคนโดนนะครับ แต่ว่ามีคนจะให้พิซซ่าแล้วนะครับ อึบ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 โอเคนะครับ แต่เหมือนอ่า แต่เหมือนมีคน แต่เหมือน เหมือนเขาไม่อยากจะกินนะครับ เดี๋ยวผมจะไปช่วยเรื่องเจ็ดเอ็นเจ็ดนะครับ ตัวสำตัวที่ไม่ค่อยสำคัญนะ เอ้ย เดี๋ยวผมไปช่วยก่อน เอ้า ไม่เป็นไร ตัวไม่ให้เขา ผมว่าหวังว่าผมเขาจะไม่เห็นผม ผมหวังว่าเขาจะไม่เห็นผมนะครับ มึง มึงจะเอาใครเนี่ย ก็อย่าเอากูดิ กูขอ กูขอมีชีวิตอยู่ให้กูซ่อมไฟหน่อยเออ กระโดดเอ้ยไปฮิวก่อนก็ได้มึง เฮ้ย ขอโทษ กูกูดาวอยู่ เป็นอะไรที่ เอ่อ sacrifice my friend จัดๆ โอเคครับผม โอ้ยทำไวกันไวเยอะ นะ เออ ต้องลองเควสสมมติแล้วนี่นะ ตอนนี้รอนะครับ รอใครครับ รอหมดเวลาครับ อย่าไปหาเล่นกับการฆ่าตัวตายนะครับ ไม่งั้นอันตรายขึ้น ถ้าผม อย่าลืมนะครับ ถ้าผมตายผมปิดคลิป แต่ถ้าผมเล่นทุกตัวครบได้ ผมจะไม่ปิดคลิป เออ แล้วก็ผมแถมฆาตกรด้วยนะครับ เผื่อคลิปมันอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่ ความจริงน่าจะไม่สนุกอยู่แล้วแหละกูเล่นฆาตกรกูโหดเกิน ใช่ โหดเกิน ส่วน เอฟ พี เอส ผมนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยครับ มาดูกันนะครับ ว่ามีใครต้องการอะไรบ้าง ไปละไปละไปละเอ้ยเฮ้ยมาหากูไปแล้วกู เป็นอะไรที่ดีมากครับผมมาตัวต่อไปผมจะได้เล่นอะไรครับผม อะไร ฆาตกรโอ้ยผมเลือกผิดไอ้เหี้ย อ่ะงั้นงั้นผมจะจดจำไว้ว่าตอนแบบถ้าผมเป็นซอยผมจะเป็น Builderman แล้วฆาตกรที่ผมจะได้เป็นคืออะไรครับ เออมึงอย่าเต้นดิโอ้ นั่นคือ one egg one egg นะครับโอเคมาจำไว้ผมจำไว้ว่าผมผมคือ Builderman ส่วนตัวละครคือ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ เล่นอะไรดีวะเล่นอะไร หนึ่ง เอ็กซ์ ดีวะ นี่แล้วกัน อืมโคตรแหลก โอเคมาโอ้ ไปไวจังวะ โอเคมา โอ้ด่านนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่สำหรับ หนึ่ง เอ็กซ์ แต่ว่าเล่นได้อะ อ่า
One seconds.
<laughs> มา ไม่โดนละ
This is not gonna look good on my resume.
มานี่
Mm, where are my ingredients?
นู่นนี่นา นะ
Stay for dinner.
ไม่โดน มา
One egg,
เอาไว้เอาอันนี้ดีกว่า
one.
อุ้ยเหี้ย
That's salty.
มานี่ โอ้ อะไรของมัน
Salty, this one's to go.
มานี่
For dinner.
โอ้ยเหี้ย อือไม่รู้หรอ
This is
อย่าลงไป
Asian.
เออ one egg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  one
Salt, vinegar, stay for dinner.
มานี่ เฮ้ยยังไม่โดนอ่ะ
Where are my ingredients?
เอ้ย นี่แน่มึง มานะ
This is mass selection.
สวยโดนด้วย
What's unfortunately for you, there is no sunny side.
สวยโดนคุณ โดนคนด้วย เออเอาไม่โดน มานี่ หนักไว้ก่อน โอ้ยเหี้ยไม่นึกว่าจะถือดาบ ไปไปไป อุ้ยไม่หัน นะ ไปจะได้บังสปีด แต่จะเบอร์ทำไมมานี่มานี่เออ เออเอาไม่โดน มาคนสุดท้ายเอาไง ผมว่าเกมผมว่าเกมนี้จะจบไวแน่ๆ โอ้ไม่ <laughs> ไม่โดนว่าแล้ว อ่ะอยู่ไหน โดนไหมไม่น่าโดน ผมว่ามันรี stamina เก่งว่ะ ลองลองดู นั่นไงผมว่าละ อย่าพึ่งดิ เออ โอเคนะครับ ส่วนตาต่อไปก็คือวีโนแมนนั่นแหละที่ผมเลือกไว้อยู่แล้วแหละ โอเคนะครับมาแล้วนะครับ พี่เป็นเจสันตัดผมอย่างเงี้ย โอเคเออใช่ผมเป็นใช่เป็นไข่เลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมจะลองดูก่อนนั่นก็คือเจสันนะครับผมจะไม่วาง sentry ตรงๆเลยนะครับมันอันตรายเกินนะครับ ผมจะ วิ่งไปที่ซ่อมไฟหลอดแล้วกัน หรือว่าเจสันไม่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  <laughs> รู้ตัวรู้ตัว รู้ตัวระเบิดไปสิ ไม่อยากให้ไม่อยากให้มัน friendly นะ ผมอยากให้ฆาตกร friendly เดี๋ยวมันคลิปมันไม่สนุก อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อแถบกูตายได้ไงวะ เอ้า เออได้ละ ระหว่างนี้ผมขอสร้าง sentry ก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไปไปกันต่อ เรามาที่ฮิวที่คนน่าจะไปฮิวสักที่หนึ่งอย่างเช่นตรงนี้ กูหมายถึงตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ เออ โอ้ sentry กูพัง <laughs> เดี๋ยวไปหาซ่อมไฟอีกทีเออเนี่ยโอ้ <laughs> stamina หมดทันที ไม่ไม่ได้แล้ววิ่งมันจะหมดนะโอเคเดี๋ยวผมรีบสร้างให้ดูเดี๋ยวผมรีบไป โอ้ย เมาส์กูมันไม่ตรงหรือไง ให้เพื่อนส้มไปกันนะ ระหว่างนี้สร้าง sentry ต่อนะครับ นะฮึบ ป้า เหมือนเชลเลตต้องการฮิวนะครับผมก็เลย ก็เลยแอบไปวาง sentry สักที่หนึ่ง ทุย dispenser หักอย่ามานะ เออเออ no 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 โอ้รอดได้ไงวะ คุณเป็นไปไม่ได้ พี่แกรอดได้ไงวะพี่ชายเขารอดได้ไง เนี่ยยิงมาไม่เจอผม เชี่ยเมื่อกี้เชี่ยพี่ชายทำได้ไงวะเฮีย พี่ชายเขาทำได้ไงวะ เมื่อกี้พี่ชายเขาทำได้ไงวะ อืมนี่ชิวๆไปนะครับผม เชี่ยสิเชี่ยใครคนอยู่แถวนี้ ไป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  โอ้ยเฮียดิเป็นเซิร์ฟฟันใช่ไหมละ หนึ่งนาทีนี้กูจะรอดไหม ต้องบริหาร stamina ดีๆนะครับ ไม่ใช่ skill นั่นเลยเหรอโอ้ยตีหิน หลอด ต้อง อุ้ย hitbox แม่งจะทะลุหรือไง อยากมีฮิตโอ้โห เฮ้ย คนนี้ก่อนนี้ก่อนโอ้ stamina ผมแม่งเหลือแค่นี้โอ้นั่นไงผมว่าแล้ว B H B Light ผมพยายาม วิ่งวิ่ง วิ่งโอ้ no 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 ลาวแล้วลาวแล้วลาวแล้ว ลาวแล้ว ชิบหายโอ้ no มันไล่กูต่ออยู่โอ้ยเหี้ย เจสันนี่ มาดิมาดิ พักที่หนึ่งอ่ะมาดิมาดิ ไป ไป วิ่งต่อ อืมเกือบโดนผมแล้ว ไม่วะเอ้ยนี่ไป ฟังไป ทำไมเรียก ไม่ได้เล่นพีพีเลย